เอานะครับก็สวัสดีทุกคนที่ใช้ออกซิเจนหายใจกันในตอนนี้ด้วยนะครับวันนี้เนี่ยทำการแบบว่าเล่นตัวละครเจ้าโงกุนเด็กนะครับก็ตอนนี้เนี่ยโงกุนเด็กมันมานานมากๆกันนะครับแต่ว่าในตู้ล่าสุดเนี่ยที่ผมสุ่มได้มาก็ถือว่าค่อนข้างโชคดีเหมือนกันนะผมก็คิดว่าทุกคนในอันจะสงสัยนะครับว่าปัจจุบัน 2024 เนี่ยตัวมันยังเก่งอยู่ไหมนะเดี๋ยวดูความสามารถกันก่อนเริ่มดู gameplay นะครับไปในส่วนของดาวแล้วก็อะไรที่ผมมีเนี่ยผมมี3ดาวนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะมี buff สีทองนี่ค่อนข้างเยอะมากๆนะเลือดก็ตามสไตล์3ดาวนะครับค่อนข้างต่ำเลยแต่ว่าพอเล่นจริงเนี่ยมันถึกพอสมควรนะตัวละครนี้นะครับมีความพิเศษเรื่อง art ด้วยนะ art เนี่ยมีความแตกต่างกันทั้งหมัดทั้ง blast เลยนะครับหมัดเนี่ยเมื่อทำการกดไปนะครับฝั่งนู้นเนี่ยโดน damage แรงขึ้น 10% นะยาวนานถึง10วินาทีถือว่าค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับแต่ debuff นี้ติดก็ต่อเมื่อเราต่อยศัตรูโดนด้วยนะในส่วนของ blast นะครับก็จะเป็น Blast Impact นะเมื่อทำการยิง blast ใส่ศัตรูโดนแล้วเนี่ยเพิ่มค่าการทั้งหมดฝั่งนู้นเนี่ย30เลยนะครับถือว่าเยอะมากๆนะยิงไป3ใบนี่คือบวก90ตึงๆเลยนะครับมาในส่วนของการ์ดฟ้านะการ์ดฟ้านี่จะเป็นพลังคลื่นเต่านะครับเมื่อทำการยิงแล้วเนี่ยจั่วไพ่ขึ้นมือ3ใบรีคี30ลดเวลาในการสับตัวให้เพื่อนใน2วินาทีในส่วนของการ์ดเขียวนะครับการ์ดเขียวจะเป็นการเร่งพลังนะจั่วไพ่ขึ้นมืออีกแล้วนะครับ2ใบรีคี40ไพ่หมัดหรือว่าไพ่ blast ใบถัดไปเนี่ยแรงขึ้นนะครับ 50% ลดเวลาในการสับตัวให้เพื่อนอีกแล้วนะครับ2วินาทีและความสามารถของการ์ดเขียวจะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับตามจำนวนเพื่อนที่ตายไปนั่นเองถ้าเกิดว่าในทีมเราไม่มีใครตายเลยนะทำการล้างสีนะครับแบบการรับ damage เนี่ย10วินาทีถ้าเกิดว่าตุยไป1นะครับก็เป็นการล้างสีนะซึ่งก็เป็นการล้างสีเวอร์ชั่นที่สามารถโจมตีกลับไปได้นะครับแถมรีเกจหลบให้ 60% ด้วยแต่ถ้าเกิดว่าเหลือคนสุดท้ายเนี่ยก็จะมีทั้งล้างสีนะครับแล้วก็รีเกจหลบเลยแต่ว่าเกจหลบเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น 80% นะครับก็ถือว่าเกือบเต็มเลยนะในส่วนของ ultimate นะครับเมื่อตัวละครนี้ทำการกดนะจั่วไพ่ขึ้นมือ3ใบ ultimate แรงขึ้น 50% นะครับตีเลือดเด้งตายทันทีเลยนะ3วินาทีลดเวลาในการสับตัวให้เพื่อน2วินาทีฝั่งนู้นเนี่ยโดน damage แรงขึ้นนะครับ 50% นะในเวลา3วินาทีถ้าเกิดว่าในทีมเราเนี่ยมีคนที่ตุยไปแล้วนั่นเองนะครับแถม ultimate เนี่ยมาพร้อมกับ Last Armor ให้ด้วยนะในส่วนของ main นะครับทำการจั่ว ultimate นะ Rock Scissors Paper นั่นเองนะครับก็ทำการเรียกไพ่ขึ้นมือ2ใบด้วยทำการรีเลือด 20% รีคี60นะครับยกเลิก debuff ต่างๆของเราออกนะในส่วนของแซบลิตี้เนี่ยแอบน่าเสียดายนะครับแต่ว่าก็โอเคนะแท็กให้ DB นะครับแล้วก็ทำการ Saga Movie นั่นเองก็บวก damage หมัดบาสไปนะครับขั้นที่2นี่ก็อยู่ที่ 26% เลยมาในส่วนของ unique อันแรกกันเลยนะครับเริ่มเกมมา damage แรงขึ้น 90% แล้ว damage เบาลง 70% จั่วไพ่เร็วขึ้นระดับนะครับค่าการทั้งหมดเนี่ยลดลง3นะเมื่อตัวละครนี้ลงสนามมานะครับจั่วไพ่ขึ้นมือ1ใบรีคี30ลดเวลาในการสับให้ตัวเอง1วินาทีนะครับยาวนาน15วิถ้าเกิดว่าในทีมเนี่ยมันมีตัวตุยไปนะครับรีเลือด 40% นะใช้งานได้ครั้งเดียวเรียกดราก้อนบอลขึ้นมือ1ลูกใช้งานได้ครั้งเดียวนะครับแล้วก็ทำการกัน cover change 5วินาทีล้างสีสำหรับการรับ damage อีก10วินาทีบวกค่าการทั้งหมดฝั่งนู้น10นะครับเป็นเวลา15วินาที แล้วก็เมื่อตัวละครนี้นะครับทำการกดไพ่ที่มีดราก้อนบอลเนี่ยหรือว่าได้ดราก้อนบอลขึ้นมือมานะทำการจั่วไพ่ขึ้นมือนะครับ1ใบนะทำการรีคี10นะครับการ cover change 5วินาที และเมื่อตัวละครนี้ทำการ activate Rising Rush นะครับหรือว่าทำการกดนั่นเอง การ cover change 5วินาทีไม่สามารถยกเลิกได้ แถมฝั่งนู้นเนี่ยเด้งเลือดเบาลง 70% 3 วินาทีนั่นเองนะครับ ในส่วนของ unique ที่2นะครับสามารถ cover change หมัดต่อการ์ดฟ้าได้นั่นเองนะ โดยตัวละครนี้นะครับจะทำการชาร์จ unique gauge ต่อเมื่อตัวละครนี้เนี่ยทำการเรียกดราก้อนบอลขึ้นมือนั่นเอง เมื่อทำการเรียกเนี่ยดราก้อนบอลนะครับรีเลือด 5% damage แรงขึ้น 10%สูงสุด 7 ครั้งนะครับ damage แรงขึ้น 40%ใช้งานได้ครั้งเดียว damage แรงขึ้น 20% 15 วินาที ค่า blast เนี่ยแล้วก็ค่าการ์ดฟ้าเนี่ยลดลง 1 นะครับ สามารถใช้งานได้สูงสุด 7 ครั้งเลย แล้วก็เมื่อตัวละครนี้ unique gauge เต็มนะครับ รีเลือด 25%การ์ดฟ้าการ ultimate นะ แรงขึ้น 50%เพิ่มเลือดให้เพื่อนถึง 15%เลยนะครับ แถมเพื่อนเนี่ยก็ damage แรงขึ้นอีก 15%ด้วยเจ๋งมากๆ แถมที่สำคัญเลยนะครับ มี Endurance นะ เมื่อเลือดเหลือศูนย์เนี่ยทำการเด้งเลือดนะครับ 30%ลดเวลาในการสับให้ตัวเองเนี่ย5วินาทีนะครับ แล้วตรงนี้เนี่ยความสามารถจะ reset นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนตัวนะ แล้วก็ทำการลดเวลาในการสับตัวให้เพื่อน 10 วินาทีเลยนะครับ แล้วฝั่งนู้นเนี่ยก็โดนเพิ่มค่าเวลาในการสับตัวไป 5 วินาทีนั่นเอง ก็ถือว่าเป็นการทิ้งทวนของตัวละครนี้นะครับ หลังจากที่เลือดเหลือศูนย์แล้วนั่นเองเนาะ ก็เป็นการล็อกฝั่งนู้นไว้ แล้วก็ให้ทีมเราเนี่ยกลับมาเล่นได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองนะครับ โดยส่วนตัวผมถือว่าค่อนข้างจะเก่งมากๆนะตัวละครนี้นะ ในส่วนของการ์ดเนี่ยเอาตรงๆเนี่ยผมก็ไม่ได้มีแนะนำใบไหนเป็นพิเศษนะครับ แต่จะมีใบหนึ่งที่ค่อนข้างจะเอกลักษณ์เลยนะ ตรงนี้เนี่ยตอนผมเล่นเนี่ยที่จริงมันจะมีใบนี้นะครับที่ผมรู้สึกว่า DB เนี่ยใส่ได้ใส่ดีเลยนะครับ ก็คือใบนี้นะฮะเป็นใบของ DB เลยนั่นเองนะครับ บวก damage หมัด blast นะความถึกเพิ่มเลือดนะครับ ใบที่ 2 เป็นของ Movie สีม่วงนะ ก็ความถึกนะครับ แล้วก็ blast แล้วก็ใบสุดท้ายเป็นใบของ Movie นั่นเองนะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเล่นทีม DB เนี่ยจะมีไพ่อีกใบหนึ่งนะครับที่ผมเนี่ยค่อนข้างจะแนะนำมากๆ นั่นก็คือใบนี้นั่นเองนะครับ ใบนี้นี่เรียกว่าบวกแบบว่าตึงมากๆนะครับ ดูดิ เลือด 15%การ์ดฟ้า 10%แล้วก็ ultimate 20%นะครับ แต่ว่านะฮะ การ์ดนี้นะครับ มันจะใช้ต่อเมื่อ party member เนี่ย มันจะทำการบวกกันด้วยนะ คือความสามารถมันค่อนข้างจะบังคับอะว่าต้องเล่นทีม DB เท่านั้นนะครับ คือถ้าเกิดว่าคุณอยากได้การ์ดนี้เนี่ยแล้วยอมสละตัว zenkai buff ด้านล่างไปเพื่อเป็น DB เนี่ย ผมว่าอาจจะไม่คุ้มนักนะ หรือถ้าเกิดว่าคุณเล่นเป็นทีม DB เนี่ยมันจะเก่งขึ้นมากๆนะด้วยไพ่นี้นั่นเองนะครับ ก็ทีมที่ผมเอาไปรอบนี้เนี่ยไม่ใช่ DB แต่เป็น Movie นะ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะ มาในตาแรกกันเลยนะครับ ตาแรกก็เจออีกแล้วนะครับโกจิต้าซังของเรานะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ตานี้เนี่ยเราต้องดูจังหวะดีๆนะ แล้วเขาแถบมาแล้วผมต้านมันไปนะครับ โอ้โห รอจังหวะโดนเลยนะครับ น้องปังเนี่ยผมเอามาเพื่อ support เลยนะ เพราะว่ายังไงคลิปนี้เนี่ย เราก็ต้อง proud to present เนี่ยโชว์โงกุนเด็กให้ได้เลยครับ ไม่ใช่เดี๋ยวมีคนแซวนะบอกว่าเฮ้ยเล่นตัวไหนกันแน่วะเนี่ยนี่มันคลิปอะไรนะครับ มาแต่ถ้าเกิดว่าโกจิต้ามันเด่นเกินหน้าเกินตานี่ขออภัยด้วยก็ตัวมันเก่งนะ มาเลยครับจังหวะนี้ดูสถานการณ์ก่อนนะ ยังไงนะครับ trap เข้ามานะครับแต่ว่าผมนั้นหลบ trap แล้วต้านหมัดกันมานะครับที่เห็นเมื่อกี้คือผมมีเขียว2ฟ้า1นะครับถ้าลงไปเนี่ยโอ้โหแม่งกะว่าจะลงไปกดการ์ดเขียวค่อยต่อดันไม่ได้เล่นนะครับโอเคไม่เป็นไรนะครับไหวชิลอยู่นะ damage ไม่แรงมากนะครับ แล้วเปลี่ยนมานะครับรอดูจังหวะหมัดนะแล้วยังไงหมัดมานะครับน้องปังสวิตมานะครับจากนั้นต่อยไปที่ท้องนะ ไปได้ดราก้อนบอลเพิ่มไปนะครับ จังหวะนี้คือโงกุนเด็กผมเนี่ยเอามารับตีนอย่างเดียว <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะอ่ะดูสถานการณ์หน่อยนะครับ มา quick move ตัดเข้าไป1ทีนะครับยังไงการ์ดเขียวดูสถานการณ์อีกรอบนะครับน่าจะกดการ์ดมานะปัดลงไปก่อนเรียบร้อยนะครับ very good สับตัวลงมานะครับเอ้ายังอีกเหรอโอเคได้นะครับเดี๋ยวให้โงกุนเด็กเนี่ยลงมาใช้การ์ดเขียวได้นะ มาปึ๊บ เรียกไพ่ขึ้นมือด้วย very good นะครับแต่ว่าไม่มีการ์ดใบไหนที่มีดราก้อนบอลเลยนะครับเลยไม่ได้การ cover change นะผมไปเลือกที่จะกดการ์ดฟ้าแทนนะครับ รอดูสถานการณ์ก่อนแล้วเขายังไง trap มาหรือเปล่าในคนนี้ดูติด trap นะครับแล้วโอ้โห quick move มาแล้วยังไงนะครับ trap หรือเปล่านะ เราดูสถานการณ์นะครับ ผมคิดว่าน่าจะ trap มานะ ทำเชิงไว้ก่อนนะครับแล้ว quick move ตัดกันไปเล่นๆนะยังไงนะครับอ้าวนี่ถอยหลังผมก็ quick move เก็บอีกนะ ตรงนี้คือเขายังไม่ถอยหลังนะครับ ยังไง trap ไหม ดูสถานการณ์ก่อนแล้ว quick move อีกรอบนึงนะครับผมตัดเลือดฟรีนะอย่างเงี้ย แล้วมาแล้วนะครับแต่ quick move แล้วยังไงกูหลบไม่ทันนะครับกดไม่ทันนะพลาดเลยโอเคไม่เป็นไรนะครับเปลี่ยนตัวละครกันนะ จังหวะนี้เขาจะตีเราได้1ใบและคีย์เขาจะหมดนะครับ ตรงนี้ต้องให้น้องปังมารับโอเคเรียบร้อยสวยสับหนีก่อนเลยนะครับรอจังหวะปัดข้างแล้วซุยหน้ามันเลยนะ ยังไงนะครับผมตั้งใจกดการ์ดต่อเนื่องนะครับให้โกฮังลงมานะโงกุลเรียกไพ่แต่ว่าโอ้โหกดไม่โดนเลยครับแม่งจังหวะไพ่มันมาช้าไปหน่อยอะ เราดูสถานการณ์ก่อนนะครับผมคิดว่ายังไงก็ต้องแบบว่ารอกดนะนั่นไงว่าแล้ว ฝั่งเขามีการ cover change นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมพูดจริงว่าไม่อยากเสียให้ Endurance กับตัวนี้นะครับอยากเก็บไว้ก่อนนะก็เลยยอมให้น้องปังมารับแท้งไปนะครับรับจบไปน้องปัง ดูสถานการณ์นะครับแล้วยังไง change หนีเลยนะครับ ถือว่าโดน damage ไม่แรงนะค่อนข้างจะน้อยเลยนะครับ quick move ไป รอดูสถานการณ์แล้วยังไงนะครับฮึบหลบไปทีนึงอ้าวโหแม่งเอ่ยคือมันไม่มีหมัดติดตัวไงถ้ามีหมัดเนี่ยมันกะจังหวะง่ายกว่านะครับพลาดจริง อ่ะไม่เป็นไรนะครับรับ damage ไปถ้ามัน ultimate มาเนี่ยเชฟเป็นปังนะครับให้ปังรับตายไปเลยนะผมไม่อยากตัด combo นะครับแล้วการ์ดฟ้ามาอย่างนี้ อ้าวแล้วทำไมยังมีคนไม่กด sub ตอนนี้นี่ดูมา9นาทีนะจริงปะเนี่ย ผมเนี่ยพูดจริงนะ ว่าลืมเลยครับว่าถ้าเกิดมันพลาดเนี่ยไอ้หมอนั่นเนี่ยมันมีลบล้าง Endurance เนี่ยผมตายได้เลยนะครับถือว่าเสี่ยงมากนะทำอะไรไม่ค่อยคิดเลยครับจังหวะนี้ แล้วยูนิเกะเขาเต็มเลยครับกดการ์ดเขียวมาเรียกไพ่ขึ้นมือนี่ครับยังไง เราดูสถานการณ์ไม่แท็บนะครับ เผื่อเขา full range เข้ามาเนี่ยผมพลาดเลยนะ แล้วเราหมัดได้ก่อนนะครับ สวย จังหวะนี้ผมตีได้2ทีนะครับ ก่อนที่นี่นะ Unique Gauge มันจะเต็มนะครับ อ่ะ ตีได้เอาเลยนะครับ แล้วยังไงนะฮะ เราซิ่งไม่ได้แต่ว่าเอา Unique Gauge ครั้งที่2ออกได้นะครับ การว่าจังหวะสุดท้ายเนี่ยผมจะต้องไปสู้กับเจ้าโกจิต้าโฟนะ รอจังหวะดัก Rising ได้นะครับ แถบไปแล้วหมัดตามนะ ถ้าพลาดมาเนี่ยผม Rising ได้นะครับ โอ้โห very good ก็หวังว่าพี่ฮังเนี่ยจะลงมานะครับ เอาเลือด Endurance ฮังออกนะยังไง อ้าว ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าถ้าผมตีก่อนเนี่ยน่าจะมีโอกาสนะครับ หลอยไปก่อนนะ เอาให้ตายได้นะครับ เรียบร้อยเลย ไม่ยอมเอาฮังลงมาเขา save นะครับ โอ้ แต่ฮังนั้น Unique Gauge เต็มทะลึ่ง drop ไพ่เรานะครับ แม่งเอ่ยกะจังหวะยิงนะครับ โดนไหมไม่โดนไม่เป็นไร Rising ยัดได้นะครับ ใช้ท่าหงอคงที่ยังเป็นกระแสตอนนี้ถึงจะคนละหงอคงกันก็ตามนะครับ เฮ้ย ไปต่อยให้ตายนะครับ แล้วบาลาฮึบไปด้วย vegeta นะครับ ผมคิดว่า vegeta เนี่ยเป็นตัวละครที่เท่นะ เอาจริงๆ เมื่อไหร่มันจะมี UL vegeta เฟี้ยวๆบ้างที่ไม่ใช่ตัวฟรีวะเนี่ย ดูสถานการณ์นะครับยังไง ไม่รีบนะครับ เก็บการ์ดเขียวไว้ก่อนนะ การ์ดเขียวเนี่ยเอาไว้ดูเชิงแล้วก็ไว้เรียกไพ่ได้เยอะเลยนะครับ มารอจังหวะแล้วได้เรียบร้อยนะครับ จังหวะนี้นะครับนี่เอาครัวซองแปะไหล่กันนะ แล้วเหมือนจะคลิปที่แล้วเนี่ยจะมีคนชอบนะฮะมุกครัวซองแปะไหล่เล่นต่อเลยแล้วกันนะครับไป แล้วมันเหมือนจริงนะครัวซองเนี่ย จังหวะนี้ผมพลาดเองนะครับดันไปจังหวะสวนหมัดจากเขาเนี่ย ทำให้เราโดนเลยนะครับ แล้วเชฟเป็นน้องปังนะครับ ผมกล่าวว่าจะให้น้องปังเนี่ยมันตายแล้วจบ combo ไปเลยนะ เพื่อที่ว่าฝั่งเนี่ยจะได้ไม่ยืดเยื้อนะครับ Unique Gauge ฝั่งของโกจิต้ารู้สึกว่าจะเหลืออีก1ครั้งนะ แล้วโกจิต้าเนี่ยมันก็เป็นครัวซองสีน้ำตาลสีเดียวกับเราเวอร์ชั่นแบบว่าแก้สีเลยนะ ไปให้มันยักคุบันไปก่อนนะครับ อ้าว เดสมอลเล่เดจังหวะนี้เกมผมค่อนข้างนำนะครับ ถ้าเกิดว่าผมไม่โง่พอเนี่ยผมก็จะสามารถชนะเกมนี้ได้อย่างไม่ยากเย็นนะครับ จังหวะนี้ยังไงนะครับ ดูเชิงก่อนเหลือ 30 วินาทีแล้วผมแถบไปนะ แถบไปทีนึงนะครับ แล้ว quick move กดเล่นไป1ทีนะยังไง คนนี้นิ่งมากนะครับ ผมมั่นใจว่าเขามี Rising นะ นั่นไงแล้วเราโอ้โห เป็นจังหวะที่ผมหมัดระยะไปพอดีอะแม่ง รู้สึกว่าโงกุลผมเนี่ยจะไม่มี Endurance แล้วด้วยนะครับ สละ Endurance ไปแล้วนะกับโกจิต้าโฟนั่นเอง แล้วหลบไม่พ้นนะครับ เป็นจังหวะดวล 1-1 แล้ว นี่จะทำได้ไหมวะเนี่ย มันค่อนข้างจะท้าทายนะฮะ ไม่ใช่คำว่ายากนะครับ growth mindset เท่านั้นเรา Unique Gauge มันเหลือ1ครั้งนะครับ ถ้าเกิดผมตีเนี่ย โอ้โห มันเต็มนะ มันได้เลยครับ จังหวะนี้เนี่ย อ่ะ มันก็ต้องเลือกแล้วล่ะ เอาที่เดมีดราก้อนบอลมานะครับ เพิ่มคีเพิ่ม damage ออกไปนะ ดูสถานการณ์ให้ดีนะครับ อย่างนี้ที่ว่าเราต่อ Unique Gauge มันหมดไปแล้ว เรียบร้อยนะครับผม โอ้โห โดนผมกระบองฟาด ฟาดหาง ฟาดงวงฟาดงาน โอ้โห แล้วชักปลั๊ก อื้อหือแพ้เด็กแล้วนะ ทีมถัดมาคุณแฟมิลี่อย่างการันตีนะครับ เปิดด้วย UI ตื้อดื้อตื้อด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 ื้อมาก่อนเลยนะครับ
じいちゃん、vegeta さんと修行ばかりしてないで相手してよ。
มา กะจังหวะดูสถานการณ์ให้ดีนะ โอ้โห แล้วลืมไปว่าปังไม่มี Blast Armor นะครับ และเขาตีต่อเร็วมากนะ ผมเลือกให้น้องปังเนี่ยรับ ultimate เลยนะครับ แล้วหุ้ยแล้วมาด้วยนะ ultimate นะครับ ไม่ save ไปใดนะ ถือว่าเยี่ยมนะครับ ไปน้องปังเสียเลือดไม่เยอะนะครับ โอ้โห แล้วโดน PB 2 จังหวะ แม่งเอ้ยพลาดจริงๆนะครับ เปลี่ยนเป็นโงกุนเด็กมาก่อนนะ ยกเลิก buff อะไรเข้าไปนะครับ เอ้ยไม่ได้ยกเลิก buff นี่มันนะยกเลิก debuff โอเคนะมันยิงลงมานะครับอ๋อ ค่อนข้างแรงนะ แต่ว่าไม่ถึงตายนะครับ รับได้ มีการ์ดเขียวใช่ไหม ดูสถานการณ์เรียบร้อยแล้วหมัดแล้วนะเอ้ยเขา blast มานะครับ ผมหมัดมานะ จังหวะนี้ไม่มีการ cover change เลยนะครับ ก็การ์ดฟ้าไปแล้วกัน ดราก้อนบอลไม่ขึ้นมือนะ ก็ทำใจกันนะครับ การ์ดเขียวมาก่อน มา ดังนั้นบอกว่ายังไม่เด้งขึ้นมืออยู่ดีแฮะ หลบมาก่อนนะครับ เรียบร้อยโดนจังหวะนี้ผมซุยไปที่หน้านะครับ เปลี่ยนตัวละครเลยนะครับ เอามาดักรอเรียบร้อยนะ จังหวะนี้การ์ดเขียวเพิ่มคีเรามาก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวสับเนี่ยเราจะมาแล้วนะ ตอนนี้คือสามารถสับตัวได้นะครับ รีคีเพิ่มไป ชาร์จได้ blast อีกใบไหม ไม่ได้นะครับ ก็ดอก combo ระยะเล็กไปนะฮะ ไม่เป็นไร จังหวะดูสถานการณ์ก่อนนะครับ การ cover change หมดแล้วยังไงนะครับ โอ้ แล้วตรงนี้นี่ผมนะ ผมสามารถ change ได้นะครับ แต่ว่าโดนรังกัมมันตภาพรังสีของ UI เดี๋ยวมันกดเอาไว้นะครับ ว่าห้าม change นะ Quick Move ตัดมาแล้วโดนเลือดนะครับ ไม่โดน unique ไม่เป็นไร หลบได้นะครับ รอจังหวะเรียบร้อยได้เวลาต่อยหน้ามันนะครับ ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นสีเหลืองนะ อ้าว จังหวะนั้นแหละ โงกุนเด็กผมจะได้แบบว่าฉายแสงคีโมนะครับ มา เฮ้ย change ดิ ยา นี่มันคลิปอะไร เอ้ย นี่นะครับ กะไว้แล้ว ultimate หังลงมาแน่นะครับ โอ้โห ถ้าเกิดว่าผมเลือกที่จะตีต่อเนี่ย ไพ่ ultimate เราหล่นแน่นะครับ ดีที่ว่ากด ultimate ไปแล้วนะ โอ้โห ไม่ตาย น่าเสียดายมาก ไม่เป็นไรนะครับ ถ้า6ดาวนะ น่าจะแรงกว่านี้ รอดูจังหวะนะครับ ยังไง หลบมาได้นะครับ แล้วรอดักหมัดเรียบร้อยโดนนะ จังหวะนี้สามารถกดบาร์ได้การ cover change มาใช้นะครับ แต่ว่า อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราฝืนตีหน่อยแล้วกันนะครับ ให้ดูว่าถ้าเกิดผมเอาแพ้4มาเล่นเนี่ย มันจะประมาณนี้นะ มันไม่คุ้มเลยนะครับ แล้วฟิวชั่นได้นะครับ แต่ว่านะฮะ ฝั่งเขามี unique gauge นะ กดการ์ดเขียวหมัดการ์ดฟ้าไป ก็โดน unique gauge อยู่ดีนะครับ โอ้โห แล้วโชคดีของเรานะ เขาเลือกที่จะเปลี่ยนตัวพอดีนะครับ ก็จังหวะนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราต่อยให้เลือด Endurance แตกได้เนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องที่ perfect มากนะครับ มา ยังไงนะครับ ตรงนี้นี่ผมเอาเลยแล้วกันนะ เฮ้ย ดอก combo นี่หว่า แล้วดูสถานการณ์นะครับ แล้วการ์ดฟ้าไปน่าจะเรียบร้อยนั่นไง มันนานไปนะครับ โดนการ์ดฟ้ามาเชนเป็นปังรับนะครับไม่อยากให้ตัวอื่นเสียเลือดเปลืองนะ เห็นเขาวิ่งมูฟมานะครับกดมาก่อนปึ๊บ ยังไงนะครับโอ้โหสับมานะแล้วยังไงการ์ดฟ้าเลยนะครับหวังว่าตายนะดอกนี้ปังเราแรงด้วยนะครับบาละโอ้โหจะบาละฮึมแต่ว่าโดนเด็กเตะตายคนที่2นะครับชักปลั๊กไปอีกแล้ว จังหวะนี้ฟิวชั่นอีกแล้วนะครับก็ปล่อยเขาไปนะครับฟิวชั่นมันระเบิดนะอยากเล่นบ้างจังเลยนะครับโกต้าเนี่ย แต่จะทำใจแล้วรอวนนะครับแล้วจังหวะนี้ยังไงนะครับเขาหลบได้นะ เราก็หลบได้บ้างนี่ฮะโอ้โหเชี่ยเอ้ย <laughs> แม่งตึงจริงๆเราดูสถานการณ์ไปก่อนนะครับ จังหวะนี้ปล่อยไหลชิวไปนะเพราะว่าเราทำอะไรมากไม่ได้นะครับเปลี่ยนเป็นโงกุนเด็กลงมาเนี่ยมันอาจจะไม่คุ้มนะเพราะว่ามันไม่ได้ค่อยแจก debuff ให้กับศัตรูเท่าไหร่นะครับ แล้วยังไงโอ้ผมเลือกปัดข้างนะจังหวะนี้มันดับ combo นะครับถ้าเราแถบทันแล้วนะ ยังไงโอ้โหแล้วหมัดมานะครับหมดนะหมดนะ แล้วต่ออีกนะครับโอ้โหตรงนี้นี่ผมจะวัดใจแล้วนะครับมันเยอะอะโอเคหมดสักทีนะครับ โอ้ยเราการ์ดเขียวไม่ทันโดนดอกออกก่อนนะครับเวเนอร์ quick move ตัดมา1ทีนะครับแล้วหมัดไป ไม่ได้จังหวะนะครับไม่เป็นไรเราดูสถานการณ์2ฮึบ หลบได้นะครับเรียบร้อยผมรอบ้างเรียบร้อยไงได้คืนสักทีนะครับ ก็เจอสีเหลืองทำ damage ได้ไม่ค่อยสุดมากนะแต่ว่าค่อนข้างทำได้นะครับ ผมยังไม่เปลี่ยนเนี่ยเพราะว่าผมยังมีเกจหลบแล้วก็ยังมีการ cover change นั่นเองนะอายาและเกือบไปแล้วไงนะครับ มา blast ต่อไปนะครับการ cover change เพิ่มเติมไปนะตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าต้องการฟ้าล่ะเพราะว่า ตีไปเนี่ยยังไงไพ่ก็ตกนะครับแถมคีย์ไม่พอด้วย ฮึบแถบมานะครับไม่มีการ์ดอะ เปลี่ยนเป็นน้องปังนะครับสับสีมาก่อนเลยมา ให้ปังล้างสีจากนั้นลดเวลาในการสับตัวนะครับแทบจะหมดเวลาเลยดูดิเหลือ4วิเองนะแป๊บเดียว ยังไงนะครับแท็บไปก่อน1ทีนะแล้วโอ้โห quick move ทันนะครับเกือบไปแล้ว มาไพ่ครบ4เฉดสีเลยนะครับ นะเขาการ์ดเขียวเรานะทำลายดราก้อนบอลนะครับ แท็บมาแล้วยังไงผมหมัดเลยนะโอ้โหแต่ไม่ได้แฮะคนนี้มันเชิงหนาเตอะนะครับ แอบหงุดหงิดตัวเองนิดหน่อยนะครับตอนเล่นเนี่ยรู้สึกว่านี่เราเล่นบ้าอะไรแล้ววะเนี่ย ถ้าใครหงุดหงิดก็ขออภัยด้วยนะครับเฮ้ยตอนนั้นมัน อะจังหวะนี้ผมไม่ทิ้งแน่นอนนะครับไม่ทิ้งตัวละครอื่นนะทิ้งเนี่ยปังนะครับมันมี Rising แน่นอนนะผมการันตีนะครับ เนี่ยมันพยายามจะดึงเชิงนะครับให้ผมเนี่ย ลงไปตายนะครับผมเนี่ยจะไม่ให้สละตัวไหนเลยนอกจากน้องปังนั่นเองนะก็รับไปเรื่อยนะครับรับให้สุดถ้าเกิดว่าการ์ดฟ้าหรืออย่างอื่นมาเนี่ยจบ combo เมื่อไหร่เราหยุดนะครับอ้าวแล้วยังไงนะฮะจังหวะนี้ยังนะครับยังรับน้องปังต่อนะ แล้วจังหวะนี้ผมเอาแล้วนะครับเปลี่ยนเลยถ้า Rising มาเดี๋ยวให้โงกุนเด็กลงมารับนะครับมี Rising อยู่มี Endurance อยู่นะครับ ตรงนี้ combo มันหลุดนะผมคิดว่าเขาน่าจะรอผมไซส์แต่ว่า เราประเมินคู่ต่อสู้สูงเกินไปเหรอเนี่ยโอ้โหพิชิต ผมคิดว่าเขาน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่า combo มันหลุดแต่ว่าเขาจะไม่รู้เหรอวะเนี่ยกดมาต่อมาเลยนะครับแม่ง ซวยเลยเรานะครับชิบหาย อ่ะปล่อยไหลไปก่อนนะครับจะตายแล้วจังหวะนี้ ในเวลาเชฟเป็นน้องปังนะครับเราเชฟได้ถูก timing นะ ต่อยพุงไปจุยซี่ไหมล่ะหมัดปลอมไปก่อนหนึ่งทีนะครับเรียบร้อยแล้วการ์ดฟ้ามาผม Rising ปิดได้เลยนะครับ ได้แต่หวังว่าปังสามารถกดการ์ดถูกแล้วก็มันตายนะครับ damage เนี่ยผมคาดหวังได้เลยนะครับเรามีการ์ดฟ้าหนึ่งสองใบเลยนะก่อน Rising มาเนี่ย very good นะครับเบจิโต้ตายแบบไม่ทันนัดหมาย ถือว่าตัดเรื่องการันตี Rising ไปได้นะครับไปโดนเด็กเตะตายตัวที่3นั่นเองนะครับ น่าเล่นทีมคิดเหมือนกันนะเอาจริงๆ จังหวะนี้การ์ดเขียวนะครับดูสถานการณ์แล้วยังไง ล้าไปไม่ทันนะครับไม่เป็นไรเคลียร์ไพ่ออกก่อนนะ มานะครับแถบไปโอ้โหแต่เหมือนจะไม่ได้นะผมไม่ได้ปัดข้างทิ้งไว้นะครับ จังหวะนี้เนี่ยหวังว่าปังเนี่ยจะลงมาทันนะครับ คือถ้าปังลงมาเนี่ยผมกะเอาปังตายไปเลยนะเอ้าแล้ว change timing ถูกนะครับกะจะเอามาหนีตายแต่ว่ากลายว่าได้เคาน์เตอร์นะครับสวยมากยังไง โอ้โหแล้วฟิวชั่นแล้วนะครับไม่มีปัญหานะ ฟิวชั่นตอนเขาเลือดเต็มก็ถือว่าเป็น lucky shot สำหรับเรานะเพราะว่าเขาจะเติมเลือดไม่ได้แล้วนะครับ หลบได้นะยังไงแถบไหมคนนี้แถบปล่อยนะครับเริ่มกะจังหวะถูกแล้วนะเราอะ เปลี่ยนตัวละครบ้างนะครับอ้าวเปลี่ยนแล้วฮัลโหลเกมโบ เปลี่ยนเร็วแล้วก็ได้สับมากัน cover change นะครับมาเร็วมาเร็วมาเร็ว very good จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวฟิวชั่นเลยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวตายนะตายมาไม่ตลกนะครับเกมพลิกอีกงามไส้เลยนี้ เราเจอฟิวชั่นเนี่ยของโกจิต้าโฟเนี่ยฟิวชั่นแต่ไว้เนี่ยโอเคนะครับ มา ได้ไพ่นะครับสวยเลยนะแต่ว่าผมเลือกที่จะจับก่อนนะครับโกจิต้าโฟ change มาไม่มีปัญหานะ ตรงนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องต่อ combo ยาวก็ได้ครับเดี๋ยวผม side step เก็บงานเอาก็ได้นะเพราะว่าเรา combo ยาวไปก็ตามเนี่ยมันก็นี่อยู่แล้วนะครับไพ่ไม่พอนะเปลืองด้วยนะครับก็เอาให้หลุดๆไปแล้วกันนะหนึ่งอัน หนึ่งครั้งไปนะครับ ยังไงจังหวะนี้นะครับ แล้วลาดเคลียร์ไปก่อนนะผมไม่ต้องการบาสในมือนั่นเอง แล้วหมัดไปก่อนนะครับสุดระยะสุดจริงไม่มีติงนังนะครับแล้วผมต่อยสุดนะครับไม่เน้นทรงนะครับผมต่อยรัวๆนะครับ จังหวะนี้คือหล่อยได้เยอะเนี่ยหล่อยเยอะเลยนะครับยังไงเราก็ได้อยู่แล้วนะ จังหวะนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาจะ change เป็นโกจิต้าเนี่ยลงมา save ไหมนะครับจังหวะนี้นะนั่นไงว่านะครับ save ยูนิเกตจริงๆด้วย โอเคไม่เป็นไรนะครับได้อยู่ ถือว่าเป็นคนที่หัวหมอน่าดูคนนี้โอ้โดน quick move ไปนะครับไม่เป็นไรโอ้ต้านหมัดกันไปไม่ทันนะครับเสียดายมาก มาเขาจะมามวยรำใส่ผมนะครับแต่ว่าผมเนี่ยว่าแล้วนะครับเพราะงั้นเนี่ยทิ้งปังเลยนะครับทิ้งจะทิ้งนานแหละแต่ว่าฝั่งตรงนู้นมันเอามันไม่ได้สักทีนะครับ มา แถบไปก่อนหนึ่งทีแล้วโดนนะครับเรามีการ cover change นะแต่ไม่เป็นไรนะฝั่งนู้นมันมียูนิเกตนะครับก็ถ้ามันลงมาก็เรียบร้อยนะ ตรงนี้ยังไงก็กด main ไม่ได้นะครับกด main มาคือพลาดนะหวังว่าผมจะฉลาดพอตอนนั้นนะ มาการ cover change สวยนะครับมาเพิ่ม โอเคยูนิเกตครั้งที่2ไปนะครับ มาดูสถานการณ์นะครับยังไงแถบหรือเปล่าคนนี้ชอบแถบหรือเปล่านะ นั่นไงแถบนะครับโอ้โหแต่ว่ามีการเขียวแมงนี่มัน perfect comp ไอเวนเอ้ย อ่ะ จังหวะนี้รอดูสถานการณ์นะครับเหมือนว่าฝั่งเขาจริงไม่ได้กด main ด้วยนะแล้วกาจะมาลำมวยไทยเก๊กผมอีกแล้วนะครับ ตรงนี้ถ้าต้องเลือกระหว่างเธอกับเขาเนี่ยผมสละงโงกุนเด็กแน่นอนนะต่อให้แม่งจะเป็น showcase ของคลิปก็ตามนะครับแต่ถ้ามันไร้ประโยชน์ก็ต้องทิ้งกันนะมันแพ้สีนะครับโดนแรงอ่ะ เน้นชัยชนะเป็นหลักแล้วกันนะครับจังหวะนี้ จังหวะนี้ผมเลือกที่จะต่อยยาวนะครับเพราะว่าการต่อยยาวเนี่ยมีประโยชน์มากกว่านั่นเองเผื่อเขาเชฟมานะครับ ตายละ เด็ด เรียบร้อยนะครับ very good ตอนนี้เราสามารถรีเกตหลบได้นะครับแล้วมันเมไปแล้วไงมาล้างสีจังหวะนี้กับเรานะครับแล้วเรียบร้อยนะครับไม่ต่อยต่อนะครับต่อยต่อไปโดนล็อกไลซิ่งนะจังหวะนี้เอานี่ดีกว่านะครับเดี๋ยวมันเติมเลือดเติมอะไรเนี่ยเราเสียเปรียบนะครับวัดใจไปเลยแล้วกันถ้าลงมาได้ค่อยว่ากันโอเคลงมาไม่ได้งั้นก็ลอยอยู่บนดาวอังคารไปนะครับเอานี่ไปกินกาแล็กติกโดนัท ตายไป8 ล้านไหมล่ะ ยิ่งกว่าจำนวนไอปลาหมอคางดำทีมสุดท้ายนะครับ แล้วเปิดด้วยซูเปอร์เบจิโต้บูมาก่อนนะเอาจริงผมก็ไม่ค่อยเห็นคนเล่นวิธีนี้นานแล้วนะครับเพราะมาถึงเนี่ยมันใช้เกณฑ์หลบไปแล้วนะ หลบได้นะครับ จังหวะนี้กะจังหวะได้เรียบร้อยนะครับโงกุลมากดด้วยดราก้อนบอลสวยนะครับ จังหวะนี้เดี๋ยวการ์ดเขียวเรียกไพ่แต่ดันถ้าเรื่องได้การ์ดเขียวเหมือนกันก็โอเคโอเคก็ได้วะมาแล้วโอ้โห very good อีกแล้วนะครับ มาต่อไปเลยนะแล้วเดี๋ยวเราการ์ดฟ้าได้นะครับรี damage ได้นะมา ไปเอ้านี่ผมเลือกที่แบบว่าประหยัด unique gauge เหมือนกันนะคือผมเนี่ยเลือกที่จะเคลียร์ unique gauge แทนนะครับในตอนนั้นนะ ก็แล้วแต่สไตล์การเล่นของผมในสมองนั้นแล้วกันนะครับอย่าไปจัดเม้นต์มันเลยนะฮะเฮ้ยอย่าไปว่าเขาเลยนะครับเขาก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่อยากจะเล่นเกมให้มีความสุขเท่านั้นเองนะcover change มานะครับ แล้วปลื้มไปนะแต่ว่าไม่มีการฟ้าไม่เป็นไรนะครับ ฮึบ แอบไหม โอ้โหแล้วการฟ้ามาระยะนี้เรียบร้อยนะครับ โอ้โหเราแพ้สี damage ดอกก็แรงใช้ได้นะครับโอ้โหไปนะครับไหลยาว อ้าวเรา change ลงมาแต่ว่าผมไม่มีอะไรแล้วอะแล้วบาร์มันเพิ่งมานะครับสายตาตอนนั้นไม่สามารถรับรู้ความเร็วนี้ได้ ไม่เป็นไรนะครับหนีไปก่อน เฮ้ยเหมือนได้ยินเสียงปันหลบนะครับชื่อปื๊บใช่ไหมเมื่อกี้นี้ชื่อปื๊บนั่นไงได้ยินเสียงชื่อปื๊บแล้ว damage แรงโคตรใบเดียวเนี่ยน้องข้าวเกือบตายนะครับ ไป ultimate ไปนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามันตายเนี่ยผมจะ proud to present คลิปนี้สุดๆเลยนะครับ มาโอ้โห3 ดาวก็เอาเรื่องนะโว้ยโฮ้ย แล้วแรงไงว่าเจ้าโกฮังเนี่ยมันไม่ได้มี drop แบบว่า drop คี drop อะไรดัด combo เรานะครับไม่ได้ลด damage เราเลยนะแถมไม่ได้ยกเลิก buff ด้วยนะครับเพราะงั้นเนี่ย damage แม่งเต็มเม็ดเลยอะ หลบได้นะครับ ต่อจังหวะแล้วเขาหลบได้ไม่เป็นไรเราหลบต่อนะครับเรา blast ได้ blast เอานะ มันเติมเลือดมานะครับตรงนี้เนี่ยผมกลัวเขาจะ change เป็นฮังมานะก็ตีหลอยไปหน่อยแล้วกันนะครับ ไป change เป็นงงเด็กมานี่ ไม่มีการ cover change นะครับยังไงโอ้โห ตรงนี้สารภาพนะครับอันนี้พลาดเองนะคือตั้งใจจะเคลียร์หมัดให้มันเร็วๆไงแต่ว่ามันก็ change มาเร็วมากเลยนะครับ กาฟ้าคิดว่าน่าจะตายดอกนี้เรียบร้อย One Man Army หรือเปล่ายังไงแล้วเห็นว่าหมัดเข้ามาไอ้แถบเข้ามานะครับยังไงหลบไม่พ้นเรียบร้อยครับผม One Man Army สุดๆแล้วก็คือโงกุนเด็กโซโล่ 3-1 ไปเลย 1-3 นี่2 นิ้วสุดน่ารักไปนะครับ ก็จบแล้วสำหรับคลิปในวันนี้นะส่วนรายชื่อ member ที่ผมอัปเดตให้นะครับหลังจาก live stream ล่าสุดเนี่ยก็มีป๋าใจดีโอ้โหป๋าดัน